ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูบรรยากาศงานนะคะ การปรับพื้นฟอกเพื่อทำสีชมพูพาสเทลค่ะ สีชมพูพาสเทลในเคสนี้ลูกค้าอยากได้สีชมพูแบบใสๆเพื่อรับซัมเมอร์นะคะ
ใน
โอ้โห งานนี้ไม่ง่ายค่ะ เพราะว่าลูกค้าปลายผมค่อนข้างอ่อนแอมากๆนะคะ ดังนั้นเราต้องค่อยๆ ปรับพื้นไปเรื่อยๆค่ะโดยใช้วิธีการฟอกให้เร็วที่สุดค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้กระทบกับผมที่อ่อนแอน้อยที่สุดค่ะ แล้วก็คอยมาเก็บรายละเอียดเล็กๆทีหลังนะคะ บอกได้เลยค่ะว่างานนี้หินมาก บอกได้เลยค่ะว่างานนี้เราไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะ เก็บทุกรายละเอียด เก็บให้เนียบที่สุดค่ะ เพื่อปรับพื้นผมให้รองรับสีชมพู ปรับพื้นนะคะ สวยสมใจแล้วนะคะ เราก็มาบำรุงปิดเกล็ดผมด้วยเอมมิค่ะ บอกได้เลยค่ะว่ามันจะช่วยทั้งเติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมนะคะ แล้วก็บอกได้เลยค่ะว่าจะช่วยถนอมสีผมให้อยู่นานยิ่งขึ้น เพราะว่าเกล็ดผมที่ดีนะคะ จะช่วยเก็บเม็ดสีได้ดีค่ะ ก็จะได้สีชมพูใสๆสวยๆแบบนี้ค่ะทำสีเสร็จนะคะ
หลังจาก
อย่าลืมแนะนำให้ลูกค้าใช้แชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์ที่ถนอมเส้นผมแล้วก็ดูแลผมให้อยู่คงทนยาวนานด้วยนะคะ
สี
วันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมกันจนจบคลิปค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ